สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่เต็นท์รถ เอ็ม ซี เก้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆนะคะ โปรโมชั่นท้าโควิดอ่าโปรโมชั่นท้าโควิดนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะมีรถส่วนตัว นั่งรถสาธารณะไม่ปลอดภัยนะคะ มีรถส่วนตัวปลอดภัยที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะปอยมีเจ้า Ford Ranger นะคะกระบะสายพันธุ์แกร่งนะคะกับรถปี สองพันสิบเจ็ด กระบะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่ตามหานะคะมาชมตัวรถหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้นะคะมีเจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมด้วยส่วนลดตั้ง สามหมื่น บาทค่ะคุณลูกค้า โอ้โห ส่วนลด สามหมื่น บาทนะ ปี สองพันสิบเจ็ด แคปนะคะ ไมล์วิ่ง สามหมื่น โลเองนะคะ คันนี้นะสีสวยแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านของเราได้นะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะ Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด XLS นะคะ เป็นแคปนะ เป็นแคปนะ สีควันบุหรี่นะ โอ้โห บอกเลยถ้าได้ฟังราคานะคะ เราจะอึ้งและจะตกใจจริงๆ โอ้โห ขายได้ยังไงนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปกตินะคะที่ร้านของเรานะคะจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องไปจำราคานี้นะคะ เหลืออีกประมาณวินาทีเดียวนะคะ เดี๋ยวปอยจะแจ้งราคาใหม่นะคะสำหรับ ท่านใดที่ที่อยากได้รถนะคะ อ่ะ คันนี้ วันนี้วันที่เจ็ดนะ จะแจ้งราคาโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ คันนี้จะเหลือราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้กระบะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้า บาทเท่านั้นนะคะ เก้า บาทนะคะ คันนี้นะ ขอคนซื้อไม่ติดแบล็คลิสต์มีเอกสาร ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ คันนี้นะ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กด ยกหูมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ไมล์คันนี้นะคะ สามหมื่นแปดร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ ขอแจ้งนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สี่แสนสอง หมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะรีบๆนะคะสินค้ามือสองไม่ได้มีกันเยอะนะคะเอาที่ลูกค้าที่สนใจจริงๆอยากจะได้จริงๆนะคะโอ้โหรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะลูกค้านะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขายไปได้ไงได้ไปดูห้องเครื่องสินะคะสวยจริงๆนะคะไม่ได้โม้นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะมาดูในส่วนของข้างในห้องเครื่องนะคะมีโช้คนะคะรถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะปอยย้ำเสมอนะคะรถที่นี่นะคะต้องสวยต้องดีถ้าไม่สวยไม่ดีนะคะเราจะไม่ได้เอามาขายไม่ได้เอามาจำหน่ายไม่ได้เอาให้ลูกค้ามาพูดได้นะคะรถสวยสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะคะอยากจะให้เข้ามาชมตัวรถนะคะที่ร้านของเราเนี่ยเปิดทุกวัน แปดนาฬิกาถึงหกโมงเย็นนะคะเข้ามาศึกษากันก่อนนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะห้องเครื่องบอกเลยนะคะกิฟต์นะคะท่านใดที่บอกว่าอยากจะดูให้ลึกกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มเพื่อนไปได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะวันนี้ขอฝากเจ้า Ford Ranger นะคะกระบะสายพันธุ์แก่ปี สองพันสิบเจ็ด ราคานะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณต้องดูคลิปวันนี้นะคะวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกสี่นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาเห็นราคาหน้าร้านอย่าตกใจนะคะเอาแจ้งราคาที่ปอยแจ้งให้เลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ